ฟ้ามืดมาแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ ในรอบปีเนี่ย ฝนตกที่หน้าร้านนั่นนะ แรงมากเลยครับ ในพื้นที่บางเสาธง ในซอยบางพลีพัฒนาเด้อ โอ้ยแรงมากเลยครับ จนจานดาวเทียมนั้นพังเลยนะ